อันนี้หูที่สองแล้วนะครับทุกคน เราจะมารอลุ้นกันว่าหูนี้จะได้หรือเปล่าแป๊บไม่ทางเครื่องแมนเป็นหูหูหนึ่ง
แปลมันสิ
เออ
ใช่ล่ะ
เอียงเอียงฮ่าพูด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  ใช่ล่ะไปแล้วข้าตาหาเปี่ยวเป็นได ใช่ล่ะ พี่น้องเอ้ยพอเห็นดอกเหรียญ
เอามาสิถือหายไปไปเลย
มันย่านบ่บักอ้วน โอ้ยเดี๋ยวนี้ไปตะแกรง ดูอยู่ ตัวเดียวไปแกงครับทุกคนแง่ตัวเดียวไปแกงครับได้ เหรียญมาท่านนี่ กำลังเหนียวกันอยู่ครับ เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวดิ เสียแล้ว เราต้องขุดก่อน เงี้ยนี่ ตกตก ไม่เอาที่บ้านก็ไม่ว่าตอนนี้เรากำลังจะเดินหาแง่นะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินหาแงะ เรากำลังจะเดินหาแงะนะทุกคนนะโอ้ตกตก ข้าแต่ถ่ายกล้อง เกือบเป็นล้มนะทุกคน วิถีชาวบ้านชนบทนะทุกคนนะ เราก็จะหาแงะหากระปอม หาขุดกระปู ขัวหอย ซ่อนหวก นะ มันเป็นชีวิต ชาวบ้าน ภาคอีสาน ของเรานี่เอง แต่ วันนี้จะของเงินงามไอ้ลม <laughs> เราจะเดินไปตามคูห้วยนะทุกคนนะนี่เป็นห้วยนะ ซ่อมแม่ เอา หึ